สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมพระสวยอีกหนึ่งรายการ เป็นอะไรไปชมกันครับ นี่นะครับ นั่นก็คือเหรียญเล็กหน้าใหญ่หลวงปู่หมุนฐิตสีโล องค์นี้เป็นเนื้อทองแดง ปลุกเสกพิธีไตรมาสรวยทันใจปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามนะครับ จำนวนการจัดสร้างเพียง สี่พัน องค์เท่านั้นนะครับ องค์นี้ติดที่สองงานศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะล่าสุดนะครับ เหรียญชุดนี้หลวงปู่หมุนได้ทำการแจกให้กับผู้ที่ไปทำบุญกับท่าน และพระอาจารย์จ่อยได้แจกให้กับผู้ที่ไปทำบุญ และผู้สร้างถวายได้นำแจกกับคนที่รู้จักไม่มีจำหน่ายที่วัด เพราะทำมาเพื่อแจกประสบการณ์เพียบนะครับ เป็นเหรียญถือว่าเป็นเหรียญที่เจตนาการสร้างดีทีเดียวคือสร้างเพื่อแจกนะครับ ลักษณะเหรียญก็จะเป็นเหรียญรูปไข่ด้านหน้าก็จะปรากฏรูปหลวงปู่หมุนหน้าตรงครึ่งองค์นะครับ ถือว่าเป็นเหรียญที่แกะบล็อกแม่พิมพ์แล้วก็ ปั๊มออกมาได้เหมือนหลวงปู่หมุนมากๆเลยนะครับ ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นยันห้ายันนโมพุทธายะนะครับนี่ครับ สร้างน้อยนะครับ สี่พัน เหรียญเท่านั้นนะครับ องค์นี้นี่ติดที่สองงานศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะนะครับ ประสบประสบการณ์ก็มากมายเกินบรรยายนะครับ ไม่ว่าจะเด่นเรื่องเมตตาค้าขายโชคลาภแคล้วคลาดปลอดภัยก็ มีมาให้เห็นบ่อยๆนะครับ องค์นี้สภาพสวยคม จมูกสวยผิวประหลอดเดิมๆนะครับ ท่านใดที่ชอบพระสวยองค์นี้ไม่ผิดหวังนะครับ องค์นี้ทางร้านออกให้บูชาองค์ละ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ สวยๆเดิมๆ น่าใช้น่าบูชาทีเดียวครับ